เกิดอะไรขึ้นกับ Gen Z ทำไมเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยอยากจ้างเด็กจบใหม่กัน เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้สักนิดหนึ่งละกันนะครับ เรื่องวันนี้ที่อยากจะมาชวนทุกคนคุยนะครับ ผมว่าเป็นปัญหาเรื่องหนึ่งที่ใหญ่นะครับ แล้วมันก็เป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำที่ผมรู้สึกว่าถ้าไม่รีบจัดการมันเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตได้เลยนะครับ นั่นก็คือปัจจุบันตอนนี้นะครับ หลาย ๆ บริษัทโดยเฉพาะองค์กรขนาดกลางกับขนาดเล็กแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยอยากจะรับ Gen Z หรือว่าคนที่เพิ่งจบใหม่ตอนนี้เนี่ยครับเข้าทำงานสักเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมไม่ได้นั่งเทียนขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางสภาพัฒน์เลยนะครับ ที่ไปสำรวจนายจ้างเนี่ยตอนนี้นะครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือถามนายจ้าง สิบ คนนะครับ เก้า คนตอนนี้ครับไม่ยินดีรับเด็กจบใหม่เลยครับหรือว่าเป็น Gen Z ตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมุมมองจากผลสำรวจนะครับน่าสนใจหลายมุมนะครับ เหตุผลแรกเลยนะครับที่เขาไม่ค่อยอยากรับครับคือการขาดประสบการณ์ ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับไก่กับไข่ครับในความรู้สึกผมคือเด็กจบใหม่ไม่มีประสบการณ์แล้วถ้าคุณไม่รับเข้าไปทำงานเขาจะมีประสบการณ์ได้ยังไงถูกไหมครับแต่ว่าถ้ามองในมุมของนายจ้างเนี่ยมันก็จะเห็นภาพภาพหนึ่งครับทุกคนก็คือเวลาเรารับเด็กจบใหม่เข้ามาคนหนึ่งเนี่ยเขายังไม่พร้อมทำงานหรอกครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าระบบการศึกษาบ้านเรามันแบบแย่ครับผมใช้คำว่าเข้าขั้นแย่เลยดังนั้น คนที่จบมาใหม่ผมว่า เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับยังทำงานไม่เป็น มันต้องมีเวลา train งาน ผมว่ามีอย่างน้อย สามถึงหก เดือนกว่าจะเข้าระบบการทำงานได้ ซึ่งมันมีต้นทุนครับ การที่มีพี่เลี้ยงหนึ่งคน ซึ่ง productivity ของพนักงานคนนั้นเนี่ยที่เขาเป็นแบบ senior อยู่แล้วต้องมานั่ง train junior แบบ new ๆเลยเนี่ยมันจะเสียไปประมาณครึ่งปีนะครับแล้วยังไม่นับเงินเดือนที่จ่ายให้กับพนักงานรวมกับเอ่อ productivity ของพนักงานคนหนึ่งที่จะหายไปนะครับ มันก็เลยเป็นต้นทุนที่สูง เขาก็เลยเลือกที่จะไม่รับเด็กจบใหม่สู้ไปรับคนที่มีประสบการณ์ทำงานนะครับ ในสภาวะแบบนี้เนี่ยเผลอๆต้นทุนต่างกันผมว่าหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะจ่ายแพงกว่า สามสี่พัน บาทนะครับทุกคน แต่แบบพร้อมพร้อมแบบทำงานได้เลยอ่ะมันคุ้มมากกว่า ซึ่งมันก็เลยเป็นทางเลือกครับว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะไม่จ้างเด็กจบใหม่นะครับเรื่องที่ สอง ก็คือเรื่องของการทำงานไม่เป็นทีมครับเขา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บอกว่ามุมหนึ่งก็คือทำงานไม่เป็นทีมครับทำงานคนเดียวเน้นแบบโซโล่อย่างเดียวนะครับ ซึ่งต้องยอมรับครับว่าการทำบริษัทบริษัทหนึ่งคนหนึ่งคนไม่สามารถทำทั้งแบบ the whole process ได้ครับ เอาง่ายๆอย่างที่ว่าทำงานเป็นเซลล์ถูกไหมครับ พอทำงานเป็นเซลล์เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนลองคิดดูนะครับว่าเรามีหน้าที่ขายขายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องส่งให้ back office ไม่ว่าจะเป็นส่งออเดอร์ส่งของส่งบิลต่างๆเนี่ยเซลล์ไม่ได้ทำงานจบแค่คนเดียวครับ มันต้องมีการแบบเหมือน work as team ทำงานด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอมันต้อง work as team จริงๆเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่ม Gen Z ตรงนี้ครับไม่สามารถปรับตัวได้ พอปรับตัวไม่ได้ปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นว่าทีมมันเหมือนขาดนะครับ แล้วมันแบบมันเหมือนเหมือนเป็น energy ไม่ดีให้กับทีมนะครับ คือถ้าเกิดใครทำงานมาสักระยะหนึ่งน่าจะเข้าใจว่า energy ของทีมครับที่มันแบบเป็นหนึ่งเดียวกันมีความแบบ unity เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ แล้วเขาก็ยังบอกด้วยนะครับว่า กลุ่มเด็กจบใหม่เด็กยุคนี้แล้วกันนะครับ ก็คือรับ feedback ไม่เป็นครับ เหมือนถ้าเกิดโดนรับ feedback คือเวลาการทำงานอ่ะคือการให้ feedback แล้วก็ปรับตัวเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากเลยที่แบบเฮ้ย you ทำงานตรงนี้ไม่ดีปรับตรงนี้ให้หน่อยแต่ว่าเขาบอกว่าเด็ก gen นี้ครับกลายเป็นว่าพอรับ feedback ไปเหมือนกับโดนด่าโดนว่าไม่ชอบชักสีหน้า ไม่ปรับปรุงตัวลาออกไปครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นปัญหานะครับอย่างที่สามครับขาดทักษะการสื่อสารที่ต้องการของตลาดอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่ใหญ่เหมือนกันนะครับครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์บอกว่าไม่มีทักษะการสื่อสารที่ดีครับคือเราจะบอกให้คนคนหนึ่งหยิบแก้วน้ำให้เนี่ยมันมีวิธีพูดเป็นร้อยแบบครับเขาอาจจะแบบว่า พี่หยิบแก้วน้ำให้หน่อย พี่หยิบแก้วน้ำพี่ขอแก้วน้ำอย่างเงี้ยครับซึ่ง gen gap เนี่ยเมื่อก่อนผมไม่เชื่อว่ามีนะครับแต่ว่าพออายุมากขึ้นทำงานมาแบบหลักสิบกว่าปีเนี่ยครับเริ่มเห็นความต่างของวัยเรื่องสื่อที่เขาเสพวัฒนธรรมทางสังคมเนี่ยมันรู้สึกว่ากระโชกโฮกฮากมันรู้สึกว่าไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและในสังคมไทยครับมันมีความ hierarchy มีความเรื่องคนอายุมากกว่าต้องได้รับความเคารพครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมไทยบวกกับ สิ่งที่ gen เด็ก gen นี้เติบโตมาครับเขาก็เลยรู้สึกว่าสื่อสารไม่ได้และทีมมันก็เลยไม่เป็น unity ประมาณนี้นะครับอันที่สี่เอ่อครึ่งหนึ่งเหมือนกันครับบอกว่าอยากจ้างฟรีแลนซ์แทนครับทุกคนเอ่ออันนี้ผมเข้าใจในฐานะที่ผมเป็นผู้ประกอบการด้วยคือพนักงานออฟฟิศผมไม่เยอะหรอกครับหลักสิบคนเนี้ยแต่ว่าฟรีแลนซ์นี่คือเป็นกองทัพเลยนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งครับคือต้องยอมรับว่าการจ้างพนักงานหนึ่งคนมันมีต้นทุนมากกว่าแค่เงินเดือนครับแล้วเอ่อการ เข้ามาเป็นพนักงานประจำมันมีกฎหมายแรงงานต่างๆ ประกันสังคมเอ่ยเรื่องของ working hours เอ่ยเรื่องของโบนัสเรื่องของการขึ้นเงินเดือนเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่มันตามมาแต่ว่าฟรีแลนซ์นี่คือว่ากันงาน job by job ทำงาน by งานแล้วก็เวลาการทำงานของฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่แล้วกันนะครับก็จะทำตอนกลางคืนเพราะว่าบางทีเขามีงานประจำแล้วเขาก็มาทำตอนกลางคืนให้ดังนั้นหมายความว่าถ้าเรา assign งานวันนี้ตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าได้งานเลยมัน effective มากกว่า productive มากกว่าแล้วก็เรื่องถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของผลงานที่ได้รับแบบว่า reward หรือ return จากเงินที่จ่ายอ่ะมันค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่านะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือที่นายจ้างบอกมาเลยนะครับเขาบอกว่า Gen Z หรือว่าเด็กจบใหม่ยุคนี้ครับ expectation สูงคิดว่าตัวเองมีความสามารถแบบระดับนี้แต่จริงๆคืออาจจะทำได้แค่นี้และทำจริงอาจจะต่ำลงไปอีกพอ expectation สูงมันไม่เท่ากับความสามารถที่เกิดขึ้นสิ่งที่เรียกร้องกับความสามารถที่ทำได้ครับมันไม่ match กันนายจ้างก็เลยบอกว่าจ้างงั้นจ้างฟรีแลนซ์ดีกว่าน่าจะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้นะครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยครับเป็นมุมของนายจ้างล้วนๆเลยถ้าเกิดจะมองในมุมของน้องๆบ้างที่เพิ่งจบใหม่มาคนที่เป็น Gen Z กลุ่มนี้นะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า น่าจะเป็น gen แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุด gen หนึ่งเลยนะครับคือเอาง่ายทุกคนลองย้อนเวลากลับไปก่อนครับเด็กจบใหม่ตอนนี้เนี่ยก็คือเขาเข้ามหาลัยตอนปีหนึ่งเนี่ยเมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้วทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่าประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วเราเจอเหตุการณ์อะไรมา โควิด สิบเก้า ถูกไหมครับไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับผมว่าเป็นหนึ่ง trigger สำคัญที่ทำให้เด็ก gen เนี่ยครับมีความ ลำบากพอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือทุกคนลองนึกถึงตอนโควิดนะครับ แค่พวกเราทำงานถูกไหมฮะ มันออนไลน์เนี่ยโห trauma ลำบากถึงขั้นตอนนี้คือหลาย ๆ ที่เริ่มกลับมาแบบ onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะเขาเห็นแล้วว่าออนไลน์มันมีข้อจำกัดเยอะเอ่อการเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของคน เรื่องของ productivity เรื่องของงานต่าง ๆ เนี่ยมันแย่ลง คือถ้าไม่นับว่ามันประหยัดเรื่องค่าเดินทางประหยัดเวลาพนักงานสบายขึ้นนะครับ การมาประชุมเจอหน้ากันทุกอย่างครับ งานมันออกเร็วมากกว่า แต่ที่นี้ทุกคนลองนึกถึงน้องๆนะครับว่าเรียนก็ออนไลน์ไม่เจอเพื่อนนะครับทำงานอยู่หน้าจอคอม แล้วเวลาอยู่ในอยู่ใน Zoom อยู่ใน Google Meet นะครับทุกคนมันจะมีความยากอย่างหนึ่งคือมันเป็น one way communicate ครับ ทุกคนลองคิดถึงว่าถ้าในห้องมีสัก สี่สิบ คนแล้วทุกคนแย่งกันพูดอะ discuss จะไม่เกิดในใน Zoom เกิดได้ยากมากครับ discuss เกิดในออนไลน์ดังนั้นมันก็เลยจะเป็นสื่อสารทางเดียวก็เหมือนกับเราฟังคลิป YouTube อะครับแล้วมันก็เป็นการสื่อสารฟังเดียวไปเรื่อยๆ แล้วผมว่าทักษะการสื่อสารที่สำคัญเนี่ยผมว่ามันมันถูกพัฒนาและถูกสร้างขึ้นมาในช่วงมหาลัยนะครับ พอออนไลน์ด้วยเนี่ยทุกคนลองคิดเนี่ยนอกจากว่าไม่เจอเพื่อนใน sec ในคลาสไปกินข้าวด้วยกันนะครับ กิจกรรมก็น้อยนะครับทุกคนพอกิจกรรมน้อย เจอเพื่อนน้อย งานสังคมก็น้อย การที่ทำงานคณะรับน้องต่างๆเนี่ยไอ้พวกสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าไอ้พวกงานรับน้องงานกลุ่มงานโต๊ะงานคณะต่างๆเนี่ยเป็นการทำงาน by project ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งอะครับรู้จักการตั้งเป้าหมายและไปถึงเป้าหมายอย่างสมเหตุสมผลและไปถึงเป้าหมายของมันได้ ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าจะจัดงานรับน้องสักงานหนึ่งเด็กปี สองจัดงานรับน้องให้น้องปีหนึ่งนะครับมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับทุกคนที่ต้องพาคนระดับ ร้อย คนเนี่ยไปต่างจังหวัด แล้วทำกิจกรรมแล้วก็กลับมาได้เนี่ยมันมันมีเรื่องของการตั้งเป้าหมาย การสร้างแล้วก็การแบ่งงานกันทำการเจรจาเพื่อนในโต๊ะการพูดคุยการแบ่งปัญหาความสุข การทุกข์ด้วยกันการอดหลับอดนอนเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้ครับแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยโปรเจกต์ตั้งเป้าแล้วทำยังไงให้ไปถึงเนี่ยในสมัยนี้นะครับเขาจะเรียกว่า executive function หรือว่า อี เอฟ ที่แบบหมอประเสริฐถ้าใครมีลูกจะรู้นะว่าไอการตั้งเป้าหมายและหาวิธีไปเดินสู่เป้าหมายเนี่ยถ้าใครทำได้เรื่อยๆนะครับจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่มีคุณภาพมีอนาคตแล้วกัน ซึ่งไอ้พวกนี้มันหล่อหลอมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบายเนี่ยรับน้องแต่งพีพวกเนี้ย set project แล้วเดินไปด้วยกันแล้วแบ่งงานกันทำนะครับพอกิจกรรมมันน้อย เราไม่ได้ฝึกทักษะนี้ตอนเรียนเลยนะครับ คือถ้าเกิดตอนเรียนถ้าผมย้อนไปปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เนี่ยมีกิจกรรมให้ทำตลอดนะครับทุกคน ซึ่งมันก็จะฝึกการตั้งเป้าหมายและทำโปรเจกต์และทำงานเป็นทีมเนี่ยมันจะเกิดในตอนมหาลัยด้วยถ้าเกิดใครเป็นเด็กสายกิจกรรมนี่จะเข้าใจเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือผมว่าเด็กยุคนี้ใน gen เนี่ยการฝึกงานก็น้อยลงครับ ความเข้มข้นก็น้อยลง เพราะว่าเด็ก gen ที่เพิ่งจบใหม่เนี่ยเขาโดนโควิดไป แล้วก็บางที่ก็ไม่ได้เปิดรับฝึกงานการฝึกงานก็น้อยถึงแม้ฝึกงานมันจะไม่ได้ทำอะไรมากหรอกครับ แต่ว่าอย่างน้อยมันจะค่อนข้างซึมซับแล้วก็เห็นว่าเออเวลาคนเขาทำงานเขาทำงานกันยังไงนะครับ แล้วก็ก็ต้องยอมรับครับว่าเวลาพอมันมีแบบกึ่งไฮบริดหน่อยๆนะครับ คนที่อยู่ออนไลน์มากๆอยู่หน้าจอมากๆเนี่ยเขาจะเริ่มติดนิสัยการอยู่คนเดียว แต่ว่าจะเข้าสู่โลกออนไลน์มากขึ้น ดังนั้นภาพในโลกออนไลน์กับตัวจริงเนี่ยครับมันจะถูกแบบ separate ออกจากกันเรื่อยๆ ออนไลน์จะเป็นอีกคนตัวจริงจะเป็นอีกคนหนึ่งแบบแยกกันเลย ผมว่าทุกคนต้องเคยเจออะใครเล่นเกมแบบไปเจอเพื่อนในเกมโอ้โหในเกมอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอตัวจริงเป็นอีกแบบ เหมือนเหมือนเขาจะแยกโลกสองใบเลยประมาณนั้นนะครับ พอมันเป็นโลกตัวจริงเนี่ยต้องเจอคนจริง ๆ เขาสัมผัสไม่ได้เขาแบบเขาไม่สามารถ touch คนได้ครับ นี่ก็เป็นปัญหาจากโควิดนะครับมันทำให้เหมือนกับ อะไรบางอย่างที่มันเคยมีเคยได้ของ gen นะครับมันหายไปแล้วโดยเฉพาะ gen ที่เพิ่งจบใหม่ตอนนี้เนี่ยก็จะเจอปัญหาเรื่องนี้เยอะเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนอกจากเรื่องโควิดแล้วก็ผมว่าเป็นผมใช้คำว่าความซวยของเด็ก gen นี้เลยก็ได้นะครับก็คือเขาจบมาตอนที่เศรษฐกิจมันชะลอตัวพอดีครับ คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงผมผมสำหรับผมเองแล้วกันนะครับบาดแผลที่เกิดขึ้นจากตอนโควิดยังไม่จบไปเลยนะครับแต่ว่ามีเรื่องประเด็นอื่นๆเพิ่มเข้ามาสงครามการค้าเศรษฐกิจผันผวนเอ่อทุกคนตีการเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการจ้างงานโดยตรงแน่นอนผมว่าใครเป็นผู้ประกอบการรู้ดีนะครับคือ ถ้าเกิดทุกคนไปย้อนผมผมจำได้ว่าตอนที่ผมเรียนจบทำงานมาสักระยะหนึ่งนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งตอนแถวๆปี สองพันสิบสี่ ในช่วงตอนนั้นนะครับย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยครับ เอ่อหนึ่งในสายอาชีพหนึ่งในสายงานที่จบปตรีปตรีมานะครับแล้วเงินเดือนดีมากเรียกได้ว่ามีคนมาจ้างอ่ะรอจ้างอ่ะตั้งแต่แบบจบปีสามก็เริ่มเซ็นสัญญาจ้างกันแล้วแบบนั้นเลยนะครับนั่นก็คือวิศวะปิโตรครับทุกคนในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยมันเกิดวิกฤตน้ำมันครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเอ่อน้ำมันล้นมาจาก shale oil เอ่อเศรษฐกิจชะลอตัวโอเปกไม่ลดกำลังการผลิตนะครับรวมถึงรัสเซียโดนคว่ำบาตรทำให้แบบ supply น้ำมันในโลกมันแบบมันมันพังอะครับทุกคนพอมันเป็นแบบนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือกลุ่มเด็กวิศวะปิโตรยุคนั้นนะผมว่าน่าสงสารมากนะครับคือไม่มีงานทำครับทุกคนทำให้เด็กวิศวะปิโตรเนี่ยปกติแล้ว ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดครับยุคนั้นคือถ้าเกิดคนที่ต้องเป็นแบบเกรดกะทิหัวกะทิของคณะเท่านั้นนะครับถึงจะเรียนวิศวะปิโตรได้เพราะเขารับอยู่ไม่กี่คน กลุ่มคนเกือบจะทั้งหมดตรงนั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดคือแค่มีคนหนึ่งคนหรือสองคนที่ได้งานทำที่เหลือคือว่างงานทำให้คนกลุ่มนี้ไหลเข้ามาในบริษัทกลุ่มการเงินซึ่งผมอยู่กลุ่มการเงินผมเลยแบบได้เจอน้องวิศวะปิโตรเนี่ยประมาณคนหนึ่งสองคนจากบริษัทมหาลัย top เลยนะครับ แล้วถามคุยก็ได้คุยก็เลยได้เรื่องราวนี้มาแล้วครับว่าแบบว่าเหมือนกับเขาชะลอการจ้างงานไปก่อนด้วยเหตุผลว่าเศรษฐกิจไม่ดีทุกอย่างไม่ดีครับ เป็นตัวอย่างเดียวกันเลยครับว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะกลุ่ม sector ปิโตรนะครับแต่มันเป็นในภาพรวมทั้งหมดพอเศรษฐกิจไม่ดีอะครับการจ้างงานใหม่มันก็จะลดแล้วว่าไอ้การที่มันไม่ดีเนี่ยครับมันไม่ใช่เพิ่งไม่ดีนะทุกคนมันไม่ดีมาประมาณแบบ สองถึงสาม ปีแล้วมันเกิดเขาเรียกว่าการว่างงานแบบ snowball ครับทุกคนปีแรกว่าเกิดการอย่างเช่นมีพนักมีเด็กจบใหม่ ห้าแสน คนโอ้ยังมีว่างงานอยู่ สามแสน พอปีใหม่มาจบอีก ห้าแสน มีว่างงาน แปดแสน จ้างงานได้อีกแค่ สองแสน ว่างงาน หกแสน บวกอีก ห้าแสน ว่างงานเป็นล้านพอมันอย่างเงี้ยมันเกิดการ snowball คนว่างงานยิ่งเยอะมันก็เลยเกิดการแข่งขันก็อย่างที่รู้ครับพอเกิดการแข่งขันใช่ไหมครับ ค่าจ้างก็จะถูกกดพอค่าจ้างถูกกดงานไม่ match งานไม่สนุกเอ่อเงินเดือนต่ำมันก็จะไม่ match กันพอมันความต้องการไม่ match มันก็เลยเกิดการว่างงานเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าก็ต้องก็ต้องยอมรับครับว่าองค์กรสมัยนี้ก็ลดต้นทุนจริงๆในภาวะที่เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับมันจะไม่ใช่ภาวะที่แบบบริษัทกู้กู้กู้ขยายขยายจ้างงานจ้างงานจ้างงานครับแต่มันจะเป็นแบบลด sizing องค์กร lean องค์กรเหลือคนให้น้อยที่สุดประหยัดรายจ่ายให้ได้มากที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพอเศรษฐกิจมันชะลอตัวนะครับมันก็เลยความต้องการจ้างงานมันน้อยลงคู่แข่งเยอะขึ้น ค่าจ้างที่ได้น้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับความเป็นจริงที่เขาจะต้องการ มันก็เลยเกิดการว่างงานจำนวนมากนะครับแล้วอีกเรื่องนึงที่ผมว่า ใช้ว่าเป็นความซวยแบบซ้อนยกกำลังเข้าไปอีกนะครับนั่นก็คือเรื่องของการมาของ เอ ไอ ครับ ถ้าเกิดย้อนหลังไปยุคก่อนโควิดนะครับ ผมว่าโลกเราเนี่ยมันก็เติบโตมาได้ชะลอตัวแล้วครับ แต่ว่าพอหลังแบบ post โควิดมาเป็นต้นมาเนี่ย ทั้งเศรษฐกิจเอยทั้งตลาดหุ้นเลยเนี่ย ผมว่ามันทำ all time high แล้วมันไปต่อได้เนี่ย เพราะว่า เอ ไอ นะครับทุกคน ทุกคนไปสังเกตได้ว่าในช่วง สามสี่ ปีมาเนี่ยหุ้นที่วิ่งดีนะครับ คือจะเป็นหุ้นที่มีความเกี่ยวเนื่องกับ เอ ไอ ทั้งนั้น และผมว่าถึงปัจจุบันตอนนี้นะครับ ผมว่าเราไม่มานั่งเถียงกันแล้วนะครับว่า เอ ไอ มาหรือเปล่า เอ ไอ คืออะไร ผมว่าทุกคนเห็นภาพมันแหละ เหมือนเมื่อก่อน Google คืออะไร แต่สมัยเนี้ย เอ ไอ คืออะไร ผมว่ามันชัดมากขึ้นนะครับ แล้วผมว่าการมาของ เอ ไอ นะครับ มันจะมาแทนคนที่ทำงานพื้นฐานกับระดับกลางได้ดีนะครับ ซึ่งเด็กจบใหม่นั่นแหละครับเขาไม่มีทางไปทำงานระดับสูง หรือว่าเป็นแบบ planning เป็นผู้บริหารนั่นแหละครับเขาก็จะต้องเริ่มจากไอ้ฐานข้างล่างเนี่ยแหละครับ แต่บังเอิญพอมี เอ ไอ เข้ามา งานบางงานที่มันทำได้ง่าย ผมว่าคงไม่ต้องบอกครับว่างานอะไรที่ เอ ไอ มันแทนได้บ้างเนี่ย มันไม่ถูกจ้างครับ มันทำให้คนที่เรียนจบมาด้านนั้น หรือว่ามีความถนัดในด้านนั้นตำแหน่งงานมันหายไปด้วย และถูกทดแทนทันที และยังไม่นับในอนาคตนะครับ ที่มันจะมีเรื่องของ เอ ไอ agent เรื่องของ Custom จี พี ที ที่มันจะไปมากกว่านั้น และคนจะตกงานมากกว่าขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งพอถึงตรงนี้ผมก็ไม่ได้อยากให้น้องๆ รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันแย่หรือมันอยากลำบากจังเลยนะครับ คน Gen Z นะครับได้เปรียบเรื่องหนึ่งมากๆ คือเขาเติบโตพร้อมกับเทคโนโลยีครับ อย่างผมอะ Gen Y เนี่ยจะเป็นแบบลูกผสมครับทุกคน แบบคลาสสิกคลาสสิกผสมกับเทคโนโลยี มันก็จะมีความลูกผสมหน่อย Gen Y จะมีความแบบได้ทั้งสอง Gen นะครับ แต่ Gen Z เนี่ยจะเกิดมาพร้อมแบบโทรศัพท์มือถือ จะเกิดมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ต จะเกิดมาพร้อมกับทุกอย่างแบบสะดวกสบายทุกอย่างเร็วไปหมดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีแบบนี้ชินกับเทคโนโลยีเทคโนโลยีแบบนี้นะครับ ปรับตัวกับ เอ ไอ ผมว่าดีกว่าแน่นอน แล้วในยุคนี้ผมบอกนะในฐานะที่ผมทำบริษัทด้วยเนี่ย คนที่มีความสามารถด้าน เอ ไอ ถือว่าเป็น rare item ครับ เป็นคนที่ต้องการมาก ๆ คนที่สามารถคุยกับ เอ ไอ รู้เรื่อง และสามารถสั่ง เอ ไอ นะครับให้ทำตามที่เราต้องการได้ เพราะว่าผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย เอ ไอ ไม่ใช่แค่พิมพ์ prompt แล้วตอบและให้ได้คำตอบนะครับ แต่มันต้องสามารถ automate งานได้แล้วทำไปจนถึงแบบหนึ่งถึงสิบ ได้โดยที่ไม่ต้องมีมนุษย์เข้าไปเนี่ย คนที่สามารถสร้าง process นี้ได้ที่เรียกว่า เอ ไอ agent อะไรพวกนี้ครับ ผมว่ามันน่าจะมีผลกับเรื่องนี้มาก ๆ แล้วในอนาคตนะครับจะเกิดสิ่งนี้ครับ ในความรู้สึกผมก็คือจะเกิดสิ่งที่เรียก เอ ไอ gap ขึ้นมาครับ คนที่ใช้ เอ ไอ เป็นโกยทุกอย่าง เก็บทุกอย่าง สร้างความมั่งคั่งได้ทุกอย่าง แต่คนที่ใช้ไม่เป็นนะครับ จะค่อยๆถูก fade แล้วก็ตายจากโลกนี้ไปอย่างน่าสนใจนะครับ ซึ่งผมย้ำอีกครั้งว่าสำหรับผมผมคิดว่าน้องๆ Gen Z ได้เปรียบกับเรื่องนี้นะครับ อย่ามองข้าม เอ ไอ และอย่ามองว่า เอ ไอ เป็นเรื่องใหม่นะครับ โอบกอดมันครับ และใช้มันให้เป็น แล้วผมเชื่อว่าไม่เกินปี สอง ปีนี้ครับ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นว่าใน job description นะครับ ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีคำว่า เอ ไอ agent คำว่า เอ ไอ เนี่ย ถ้าใช้ไม่เป็น ผมว่าโอกาสทำงานก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ทั้งหมดนี้แหละครับก็เป็นเหตุผลทั้ง สอง มุมเลยนะครับ ทั้งมุมของผู้ประกอบการและมุมของน้องๆ Gen Z เองที่เป็นเด็กจบใหม่ตอนนี้ครับ ว่าทำไมมันถึงเกิดการ mismatch นะครับ ผู้ประกอบการเองก็มองว่าไม่คุ้มเหนื่อยเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ Gen Z ก็ expectation สูงมีความต้องการต่างๆ แล้วมันไม่ตรงกับการทำงานต่างๆนะครับเขาก็เลยเลือกทำอาชีพอื่นมากขึ้น แต่ว่าปัญหาเรื่องของการว่างงานเนี่ยครับมันเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ เพราะว่าถ้าเกิดคนจบใหม่ออกมาเรื่อยๆเริ่มไม่มีงานทำเรื่อยๆหมายความว่าคนไม่มีรายได้นะครับอย่าลืมนะครับเศรษฐกิจเรามีสี่เครื่องยนต์นะครับ consume Investment government spending export ลบ import นะครับ consume ตรงนี้ครับ มันจะไม่เกิดขึ้น พอมันไม่เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นปัญหานี้ระยะยาว ห้า ปี สิบ ปี แล้ว snowball ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะกลับกลายเป็นปัญหาสังคมได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดคนเริ่มไม่มีรายได้ อาชญากรรมก็จะเริ่มสูงขึ้น สภาพสังคมก็จะแย่ขึ้นนะครับ ดังนั้นผมว่าปัญหาเรื่องนี้เริ่มจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องยอมรับครับว่าผู้ประกอบเองก็ต้องปรับตัว น้องๆ Gen Z เองก็ต้องปรับตัวนะครับ ดูว่าเราเป็นแรงงานหนึ่งคน อย่าลืมว่าเราแข่งกับแรงงานอีกเป็นล้านนะครับ อย่าลืมมองภาพความเป็นจริงด้วยว่าตอนนี้ตลาดต้องการอะไร เหมือนมองเราเป็นสินค้า อย่าลืมปรับสินค้า ปรับทักษะของตัวเองเนี่ยให้เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ โลกใบนี้ไม่ได้เกิดมาบอกว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันจะทำแบบนี้เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอานะครับ โลกนี้มันไม่ได้ง่ายแบบนั้น วันที่น้องๆออกมาจากโลกรั้วมหาลัยนะครับ ทุกอย่างมันจะเข้าสู่ตลาดการแข่งขันครับ อันนี้ครับคือโลกความเป็นจริง แต่ว่าพี่พี่พี่ก็เข้าใจน้องๆนะครับว่ายุคนี้ลำบากจริงๆครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆ แล้วก็ลองปรับตัวปรับเพิ่มทักษะนะครับ ช่วงที่ว่างงานอย่าปล่อยว่างเปล่าครับ ถ้า portfolio ไม่มีต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ พี่เชื่อว่าทักษะโดยทั่วไปโดยพื้นฐานที่ไม่ใช่ specialist นะครับ แทบจะหาได้บนอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว แค่เราอยากรู้เรียนรู้มันมากพอเนี่ย พี่ว่าก็สามารถทำได้ ดังนั้นอย่าลืมปรับตัวเองให้สอดคล้องกับโลกนี้ที่เปลี่ยนไปนะครับ โลกนี้มันหมุนเร็วเกินกว่าจะอยู่เฉยๆนะครับน้องๆ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ฝั่งผู้ประกอบการคิดเห็นยังไง มีอะไรอยากบอกน้องๆจบใหม่หรือ Gen Z บ้าง และน้องๆ Gen Z ล่ะครับ มีอะไรอยากบอกหรือว่ากลุ่มคนที่เป็นผู้ใหญ่ Gen Y Gen X ที่เป็นผู้จ้างงานบ้างนะครับ อยากให้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ด้วยนะครับ